ข้อนี้ครับ
รู้จักแกสมมาตรอีกแล้ว
ใช่
ต้องไปครับ
ข้อนี้ไม่รู้จักแกนสมมาตรมันอยู่ในเรื่องของ รูปเลขาคณิต แกนสมมาตร สอนเลย แกนสมมาตร ก็คือ แกนที่มันพับแล้ว สองด้านมาทับกันสนิท นะครับเหมือนกับกระดาษใบนี้ นะครับถ้าเราดูนะมะนาว ถ้าเราพับนะครับ ให้มันมาสนิทกัน
มันจับกัน
เนี่ยพับอย่างนี้นะ มันสามารถพับได้สองอย่างครับสองแบบเพราะเป็นกระดาษ เนี่ยครับพับแบบนี้ สองด้านมาทับกันสนิทแบบนี้ อย่างนี้นะ
เขาเรียกแกนส่วนมากเหรอครู
สมมาตรในส่วนมาก
สมมาก
เขาเรียกว่าแกนตรงนี้เขาเรียกว่าแกนสมมาตร แกนที่ทำให้กระดาษสองแผ่นนี้มาทับกันสนิทมันมีกี่แกนอันเนี้ย
สอง
มันสามารถพับได้กี่แบบ
สี่ สาม หนึ่ง
มันสามารถพับได้สองแบบนะถ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้ พับแบบนี้ก็ได้เห็นไหมครับ
มิดหัว
หนึ่ง สองพับได้สองแบบ ไม่สามารถพับด้านนี้ได้เพราะด้านนี้เป็นไง
ไม่ทับกัน
เฉียงไม่ได้ไม่ทับกัน เนี่ยพับไม่ได้ไม่ทับกันมันมีสองแกนรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปนี้จึงมีแกนสมมาตรสองแกนคือแกนนี้กับแกนนี้เห็นไหมครับ
ก็คือสอง
สองแกนตัวเราเนี่ยถ้าตัวเราเนี่ยถ้าเราผ่าเข้ามาเนี้ยปึ๊บไปเลยเนี่ยผ่าเนี่ยปึ๊บเนี่ยเธอคิดว่ามันพับสนิทไหม
ไม่
ฮะ
อันนี้
เห็นไหมจมูกมีสองรูอะตามีสองตามันอาจจะประกบกันได้แกนสมมาตรของคนก็น่าจะประมาณตั้งแต่นี้ ไข่ซ้ายไข่ขวาประจบกัน
โอ้ถ้าเกิดของเรามีครึ่งซีกอะ หนึ่งคนนะมีสองคนนะครู
ทีนี้ มันคนมันไม่มีแล้วเขาไม่ไปเอาคนมาพับกันหรอกมันส่วนใหญ่จะเป็นรูปนะครับ อันนี้ทำให้มันเห็นภาพเฉยเพราะนักเรียนครับว่าแกนสมมาตรคือแกนพับนั่นเองอ้าวนิดกับแมวเนี่ยวาดรูปที่มีแกนสมมาตรสองรูปดังภาพ วาดรูปที่นี้วาดรูปนี้จากข้อมูลรูปที่หนึ่งกับสองมีแกนสมมาตรรวมกันกี่แกน เธอก็ต้องไปหาว่าไอ้นี่มันพับได้กี่แบบเนี่ยมันพับกันสนิทเนี่ย
สองแกะ
พับกันกี่แบบ
รูปที่สองได้แกะครั้งเดียว
รูปนี้คือต้องแบบถ้าให้มันชัดเจนเธอต้องไม่ตัดรูปแบบนี้นะแต่ถ้าเราก็มองภาพก็ได้นะ ขีดยังไงให้มันพับกันสนิทอ่ะ ถ้าขีดตรงเนี้ย ได้ไหม
ได้
โหนี่มันทับเลยไหม
ได้
เนี่ยตัวเนี้ยหนึ่งแกนแล้วเนี่ยหนึ่งแกนพับอย่างเงี้ย อ่ะขีดไหนอีกอะ
แกนั้นอีกลงม
ต้องขีดอย่างนี้นะ
ครับ
นี่ อีเนี่ยมันก็เลยบึ๊บไปไง นะครับรูปใหม่ก็เกิดได้มองภาพให้ออกนะปิ่นน้องปิ่นน้องปิ่น
มองภาพออกครู
ครูยังวาดไม่ถูกแล้ว เนี่ยแบบนี้จะเป็นเหมือนกับเขี้ยวแดร็กคูล่านะครับเนี่ยคือพับมาแล้วนะในรูปนี้ครับ อันนี้จึงมีกี่แกน2แกนมั้ง ด้านข้างได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้นะนี่2แกน รูปนี้ล่ะ
ไม่สอง
1
สอง
ได้ไหม
ได้
ได้2นี่ได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมตอบเร็วจังอะ นี่ได้ไหม
ได้
นี่ไงปุ๊บเนี่ย เมื่อนี้ได้นี่ก็เป็นไง ได้ไหม นี่ไงได้นะครับมีอย่างอื่นอีกไหม นี่แหละครับ กี่แกนแล้วเนี่ย1 2 3 4นี่นะ ได้ไหม
ครู
5ไหนอีก
หก
6นี่
เอาก็หก
6มีอะไรนอกเหนือจากนั้นอีกครับ
เจ็ดได้ไหม
7ตรงไหนอะ
มาดูนะครูมาเนี่ยตีมาข้างล่างเลยอะไม่ได้แล้ว
ไหนวะตีไหนวะ
ไม่ได้แล้วครับ
ไม่ได้แล้วนะนี่สรุปแล้วมีแกน6แกน6แกนบวก2แกนตอบ8แกนถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดจะตอบอันนี้นะครับ ถ้ามีเหลืออีกเดี๋ยวครูจะมาอัดวิดีโอเพิ่มนะครูอัดไปเท่านี้แล้วน่าจะมี6นะครับตามที่เราตีตรงนี้นะครับข้อนี้ ง่ายง่ายแค่รู้จักอันนี้ก็รู้จักการพับข้อนี้ก็ได้แล้วไม่ต้องคำนวณไม่ต้องบวกลบคูณหารก็ได้แล้วนะครับมันจะมีข้อยากง่ายสลับสะสม ปนกันเอาหาวก็ไป
ผ่านครับผ่านค่ะ
นะครับผ่านข้อนี้นะครับจบ โอเคครูคงพักไว้เท่านี้